สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า เช้ามื้อนี้ก็เช้าวันที่ 1 สิงหาคมจ้า 2567 จ้า มื้อนี้สาวนางก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าตัดหวายจ้าพี่น้อง สาวนางบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อแล้วจ้า มื้อนี้ก็คายากภารกิจจ้า กรีดยางแหน่ สาวนางก็มาตัดข้าวจ้า มื้อนี้ก็ได้โอกาสเข้าป่าหวายจ้าพี่น้อง เข้าป่าตัดหวายจ้า มีคนสั่งหวายจ้ะ สาวนางก็สิตัดหวายประมาณจำนวน 600 บาทจ้ะ หวายยอดใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ หวายจากบ้านหนองเม็กเด้อจ้ะ พุ้น หมาน้อยเพิ่นก็มานำเด้นี่ ไปๆ ออกไป อย่ามาง่อยแม่เด้นั่น นั่น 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 เพิ่นก็มาตัดหวายนำแม่เด้อจ้ะนี่ หวายก็ยอดใหญ่ยอดงามจ้ะ ออกไปเด้อ อย่าถืกหวายเด้เนี่ย อากาศก็ครึ้มๆ จ้ามื้อนี้ ครึ้มแหน่แดดแหน่จ้ะ หวายก็ยอดใหญ่ๆ งามๆ เด้อจ้ะ ตัดมาแล้วสาวนางก็สิมาสอจ้ะ เอาหนามออก ตัดยอด เชาะเชาะเชาะหนามออก ก็สิตัดเอาเพียงอ่อนๆ มันจ้ะ ผู้ชำนาญอีหลีอีหลอเด้อจ้ะ จั่งเฮ็ดได้จ้ะหวาย ป่าหวาย สวนหวายข้างบ้านจ้ะ บ้านหนองเม็กจ้ะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ งานแต่งงานบวชก็สั่งได้จ้ะ มีพอได้ตัดอยู่จ้ะ 500-600 น่าสิได้จ้ะ สาวนางก็สิทำความสะอาดใบจ้ะ เอาใบออก เก็บให้เป็นที่เรียบร้อยจ้ะ สิกวาดไว้เป็นกองจ้ะ เพราะว่าไว้สุมใบมันจ้ะ สิบ่ได้ถิ่มมาลำมาลอยเด้อจ้ะ พู้น ยอดใหญ่ๆ สวยๆ ยอดใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้า คันมีดบ่เข้าก็ตัดบ่ได้อีกเด้อจ้า คันผู้บ่ชำนาญอีหลีอีหลอก็ตัดบ่ได้จ้า เลือกเอายอดที่มันถอดยอดออกเด้อจ้า คันมันกั้นยอดก็เอาบ่ได้จ้า โอ้ย ปุ๊กลุก มาหาแม่ ออกไปเลย ออกไปเลย ปุ๊กลุก ปุ๊กลุก ออกไปหาพ่อไปลูก ออกไปหาพ่อเด้อลูกเด้อ ไปแล้ว เพิ่นเป็นคนติดแม่จ้ะ ยอดสวยๆ งามๆ จ้ะ ปุ๊กลุก ไปยืนหยังอยู่หั่นนั่น มา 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 ไปหาพ่อเร็ว สิเชอะ ปู้น ตัดให้มันละเอียดจ้ะ สิดเอา สาวนางก็สิบ่เอาแก่แฮงจ้ะ เอาพอปอกได้จ้ะ ยอดใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ ช่วงนี้สาวนางก็บ่ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดจ้ะ เพราะว่ายากภารกิจหลายอย่างจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเด้อจ้ะ สาวนางก็ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ ช่วงนี้ก็เห็ดงดเห็ดวายแน่จ้ะ สาวนางก็ยากแน่จ้ะ ก็บ่ได้เข้าป่าเฮ็ดคลิปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งจ้ะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสตัดหวายจ้ะ เอาคลิปตัดหวายเด้อจ้ะ จั่งใดก็ฝากรับชมรับกดไลค์กดแชร์ให้สาวนางนำแน่จ้ะ ฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหว่านในสวนนำแหน่เด้อจ้ะ สาวนางก็เป็นคนบ่ค่อยเว้าจ้ะ คนเว้าบ่ค่อยเก่งจ้ะ เว้าผิด เว้าหม่องใดผิดหม่องใดนี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ ยอดใหญ่ๆ จ้ะ ห้ายอดงามๆ จ้ะ สาวนางก็สิขายประมาณเจ็ดยอด 100 จ้ะ ส่งตามบ้านจ้ะ แต่ว่าคันส่งทางไกลสาวนางก็สิคิดอีกราคาหนึ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าทั้งตัดยากทั้งหนักจ้ะพี่น้อง หวาย ตัดยากแหน่หน่อยหนึ่งจ้ะ สาวนางก็สิบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิดทุกยอดเด้อจ้ะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาโดนแหน่จ้ะ เพราะว่าตัดแต่ละยอดก็ใช้เวลาโดนจ้ะ กว่าสิได้ หนามเพิ่นก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง คันผู้บ่ชำนาญอีหลีอีหลอนี่ก็สิตัดบ่ได้จ้ะ มีดนี่ก็ต้องเข้าจ้ะ สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะ ทุกการติดตาม ทุกการคอมเมนต์ ทุกคำติชมที่มอบให้สาวนางจ้ะ สาวนางก็สิใช้มีดเฉาะออก เฉาะใบออกก่อน ก็สิใช้ไม้คึยอดที่มันเกะกะจ้ะ คึออก แล้วจั่งค่อยตัด เห็นเหง้ามันจั่งค่อยตัดจ้ะ ใบสาวนางก็สิเก็บไว้แบบเป็นระเบียบ จ้ะ ตอนเฉาะสาวนางก็บ่ได้เฉาะให้เบิ่งจ้ะ ยอดใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ พู้น หนามนี่แบบหลายจ้ะ หนามเยอะที่สุดจ้ะ เอาไปแกงก็ได้จ้ะ จี่ป่นก็แซ่บจ้ะ ทำเมนูได้หลายอย่างจ้ะ สำหรับผู้ใดมักขมกะต้มแบบบ่เย็นน้ำจ้ะ แกงใส่น้ำยานางจ้ะ ข้าวเบือยานางเนาะ มีไก่ก็ใส่ไก่ก็ได้จ้ะ ใส่ไก่ใส่หมูได้เบิดจ้ะ ยอดใหญ่ๆ สวยๆ จ้า ปุกลุก อย่ามานำก้นแม่เด้อ ปุกลุก เห็นบ่ พู้น หนามหลายขนาดเด้ สาวนางก็สิพันไว้เป็นกองจ้ะ ยอดสวยๆ จ้ะ ยอดใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ สาวนางนี่ก็สิแบบระวังขนาดจ้ะ เพราะว่าหนามเพิ่นหลายจ้ะพี่น้อง หนามเยอะมากๆ เลย จ้ะ ตัดมาเป็นกองแล้ว สาวนางก็สิมาค่อน หม่องแก่หม่องอ่อน เอาเฉพาะอ่อนจ้ะ เอาพอดีจ้ะ ก็สิฟันออก เอาแบบพอดี ลูกสาวเพิ่นก็กวนขนาด ยายปุกลุก จะนับเบิ่งจ้ะว่ามันครบบ่ ได้จักยอด ยอดใหญ่ยอดงามจ้ะพี่น้อง จ้ะ กะตัดครบจำนวน 600 แล้วจ้ะพี่น้อง สาวนางกะสิทำการเก็บใส่กระสอบจ้ะ นับใส่กระสอบจ้ะ ยอดใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้ะ ทุกการติชม ทุกการคอมเมนต์ สิ่งใดกะเว้าผิดเว้าถูกกะขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนาง นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านจ้ะ กลับฮอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้า มื้อหน้าจ้า